สวัสดีค่ะ ในส่วนของที่ครูณาได้เมตตามาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ได้มาพูดถึงในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง สิบสอง sense แล้วก็การปัญญาของการสื่อสารนะคะ ดิฉันได้สนใจได้เข้าร่วมกลุ่มด้วย แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดเลย ความจริงในวันแรกเนี่ยครูณาจะพูดถึงเรื่อง สิบสอง sense อันนั้นก็น่าสนใจมากเลย ซึ่งเราจะเมื่อได้ฟังแล้วเราก็จะเข้าใจได้เพิ่มมากขึ้นว่าตัวเราเองนั้นความจริงแล้วเกิดมาในตัวลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้เรามองย้อนไปว่าสภาพสิ่งแวดล้อมของเราครอบครัวของเราพ่อแม่หรือพี่น้องหรือญาติที่แวดล้อมเรามาหล่อหลอมเราให้เป็นคนปัจจุบันนี้ได้อย่างไร และหลายครั้งแล้วความจริงการที่เราเป็นตัวของตัวเราก็จะทำให้เรามั่นใจว่าทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องเนี่ยในเมื่อว่าถ้ามีลูกเนี่ยเราก็จะเลี้ยงลูกแล้วก็บางทีก็สังเกตจากตัวเองเหมือนกันใช้วิธีการที่ตัวเองอาจจะขาดแล้วก็เอามาให้ลูกหรือว่าสิ่งที่เรามีเราเอามาให้ลูกหรือว่าสิ่งที่เรามีแต่เรากลับถ่ายทอดให้กับลูกไม่ได้นะคะจริงๆแล้วก็มีทั้งหลายด้านหลายวิธีด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ดีก็คือที่ชอบเอ่อที่ตรงจุดเลยนะคะที่ครูณาได้พยายามด้วยวิธีต่างๆที่มาทำเป็นเวิร์กช็อป แล้วก็ให้ทุกคนได้ทำกิจกรรมก็อย่างเช่นในวันแรกนะคะที่ดิฉันได้ทำด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้จากจุดตรงนี้มากมีความรู้สึกว่าได้รู้จักค้นพบตัวเองเพิ่มมากขึ้น ก็โดยวิธีที่ครูณาก็จะเริ่มด้วยการให้เรามีความสงบในตัวเองนะคะแล้วก็ให้มีสติโดยการให้เดินช้าๆแล้วก็ให้ความคิดของเราเนี่ยย้อนกลับไปมองเด็กคนหนึ่งก็คือตัวเราเองตอนที่เราเป็นเด็กๆว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ครูจะให้กระดาษแผ่นหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ เราวาดภาพด้วยมือซ้าย ว่า เราสามารถที่จะวาดจุดจุดที่เรามีความสุขตอนช่วงเด็กนั้นเราได้อะไรยังไงบ้างแล้วก็เล่าสู่กันฟัง กับเพื่อนๆนะคะนั่นก็เป็นกิจกรรมแรกและกิจกรรมอันที่สองที่เมื่อวานดิฉันไม่ได้มาแต่ก็ได้ยินจากเพื่อนๆว่า ที่เวิร์กช็อป คุณครูให้ทำก็คือให้เขียนจดหมายถึงตัวเองว่าอีกห้าปีนะเราอยากจะเป็นใครมีลักษณะแบบไหนอย่างไร ซึ่งดิฉันก็จะเก็บเป็นการบ้านแล้วจะไปนั่งทำนะคะ ส่วนวันนี้เป็นวันสุดท้ายก็คือเป็นวันอาทิตย์การ อบรมหรือว่าการชี้แนะในทางนี้มีทั้งหมดด้วยกันสามวันที่ วัดพุทธารามนะคะเมืองว้าแหวกนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็มานั่งกันในสวน แล้วก็ เป็นการทำเวิร์กช็อปกิจกรรมสุดท้าย แล้วก็เราก็ได้คำสั่งจากครูณานะคะบอกว่าให้เรานึกถึงเรื่องอุปสรรค ในชีวิตของเราที่เคยผ่านมาให้เขียนทั้งหมดสิบเรื่องสิบอย่างด้วยกันอาจจะมีน้อยอาจจะมีมากนะคะถ้ามีมากก็เขียนสิบถ้ามีน้อยก็เขียนแค่นั้นดิฉันได้แค่แปดนะคะ พร้อมให้เขียนถึง วิธีแก้ด้วยว่าเราผ่านอุปสรรคนั้นต่างๆมาได้อย่างไรก็ดีนะคะ ในลักษณะว่าเราได้หวน คืน ความคิด กลับไปณจุดนั้น ตอนที่เราอยู่จุดนั้นน่ะเราว่ามันยากมันแย่นะคะแต่ว่าตอนนี้ถ้าเรามองย้อนไปเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้เอ่อเช่นกันว่าเราผ่านอุปสรรคนั้นมาได้อย่างไรแล้วก็เป็นจุดที่จะทำให้เราเรียนรู้ในวิธีการที่จะแก้ปัญหาต่อต่อต่อไปที่เราจะต้องเผชิญนะคะ ส่วนกิจกรรมเมื่อเช้านี้ก็จะเป็น ครูให้เขียนนะคะว่า อะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุข สิบอย่างนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรที่เราทำให้คนอื่นและรู้สึกเรามีสุขด้วยเช่นกันก็ดีมากเลยค่ะเนาะ ปกติเราก็จะยุ่งอยู่กับความคิดความคิดมันก็จะพาเราไปนู่นไปนี่อะไรอยู่เสมอๆเราก็จับต้นชนปลายไม่ได้ สิ่งที่ดิฉันได้จากคอร์สคอร์สนี้นะคะที่สำคัญที่สุดก็คือว่าได้มองเห็นตัวเองในช่วงเด็ก แล้วตอนนั้นเรามีความรู้สึกอย่างไรเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรสิ่งไหนที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดนะคะแล้วคุณครูก็บอกว่าช่วงที่ศูนย์ถึงเจ็ดขวบนะคะตั้งแต่เกิดมาเด็กๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่รับอะไรที่ได้ง่ายซึมซับอะไรมากที่สุดและสิ่งนั้นมันจะติดอยู่กับเราในช่วงระยะเวลานานเลยแล้วก็เป็นส่วนสำคัญว่าให้เราเป็นคนยังไงในระยะเวลาต่อมา sense มี 12 sense จริง สี่ sense นะคะซึ่งสำคัญ ดิฉันได้เรียนรู้แล้วก็กลับนึกถึงลูกขณะนี้ว่า เเราเลี้ยงลูกมาถูกต้องไหมดีไม่ดีอย่างไรเพราะว่าเราเห็นตัวเราเองนะคะว่าเราต้องการอะไรอย่างไรเมื่อตอนที่สมัยเป็นเป็นตอนเด็กๆได้มีความรู้สึกว่าบอกกับตัวเองมาตลอดว่าเราเลี้ยงลูกดีดีที่สุดแล้วเรามีเวลาให้ทุกวินาทีให้กับลูกจนกระทั่งลูกอายุ สิบสาม สิบสี่ และช่วงนี้เขาก็จะเป็นตัวของตัวเองค้นพบตัวเองแล้วเขาก็เริ่มจะไม่ฟังพ่อไม่ฟังแม่แล้วนะคะในลักษณะนั้นแต่ยังไงก็ตามเขาก็ยังน่ารักเป็นลูกเราเนาะเราว่าลูกเรานี่น่ารักมากที่สุดในโลกแม่ทุกคนจะคิดแบบนั้น แต่ทีนี้ว่าได้คิดถึงว่าตัวเราเองเนี่ยมีอัตตามีความตัวตัวเองนี่มากเลย เอ่อคือเราเป็นยังไงเราก็อยากจะให้ลูกเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นวิธีการเลี้ยงลูกของดิฉันเองที่ผ่านมานี่ก็คือว่าให้เขาเข้มแข็งเอ่อเขาจะพูดบ่นหรืออะไรยังไงก็ตามแล้วก็พยายามที่จะพูดว่าต้องทำอย่างนี้งี้งี้งี้สิคือว่าเป็นการออกคำสั่งเขาอยู่ตลอด เขาไม่สามารถที่จะพูดหรือทำอะไรได้ง่ายในจุดนั้นนะคะ แต่ต่อไปเนี้ยดิฉันคิดว่าก็จะทำและจะถามเขามากกว่าว่าที่ลูกต้องการน่ะที่ลูกอยากจะทำนั้นคืออะไรและเราก็จะคิดร่วมกันนะคะโดยเราเป็นวิเอ่อเป็นคนที่แนะเขาแต่จะไม่สั่งอีกแล้วค่ะเนาะก็จะได้มีทั้งลูกมีทั้งเพื่อนค่ะชีวิตจะได้มีความสุขในครอบครัวกันมากขึ้นสื่อสารกันได้มากขึ้นโอ้ยดีใจมากเลยค่ะที่ได้เอ่อได้ยินวิธีนี้และได้เรียนรู้วิธีนี้ด้วยความรู้สึกลึกๆของตัวเองจริงๆเลยนะคะซึ่งว่าถ้าไม่มีครูณาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะค้นพบตัวเองตรงนี้ได้เลยและต้องขอขอบคุณครูณามาณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สาธุ
อ่า ยืนนิ่งๆด้วยกันสักนาทีสองนาทีนะคะ แล้วเราจะปิด